What's up, Bangkok? Make some noise! Super lady.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rosary เหนื่อยมากแป๊บนึงเนี่ยคือเรามากันที่คอนเสิร์ต G I-DLE World Tour in BANGKOK สารภาพว่าอันเนี้ยคือมาคนเดียว แบบไม่มีเพื่อนฝูงไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่าคือพิวดิวใครไม่ทันเลยจริงๆ เนื่องจากที่แบบว่าคือพิมไม่ได้อยู่ตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคือพิมมาตอนเนี้ยก็ห้าโมงคือเพิ่งถึงเลยค่ะทุกคน บอกก่อนว่า เหนื่อย เหนื่อยใจเหนื่อยจอยมาก ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคือวันเนี้ยคอนเสิร์ต G I-DLE จะเป็นยังไง ทุกคนไป คนเดียวนี่แหละ
Boom goes my heart just breaking. Boom goes my baby, no mistaking. Boom goes my
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Impact Arena ข้างในแล้ว อยู่กับพี่มินค่ะ เป็นพี่สาวที่มาคนเดียวเหมือนกัน <laughs> คนเดียวกับคนเดียวมาเจอกันแบบโดยบังเอิญ ใช่ พี่มินอยู่แถวไหนนะแถวโซน E เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่เมนเมนมิยอน มิยอนสวย
แต่ชอบทุกคนคิดวง
ใช่เราเป็นคนคีบวงปกติคนไทยคีบวงอยู่นะพี่เอาจริงๆอ่ะเพราะว่าแบบคือน่ารักมากอ่ะแบบ
ใช่ ใช่ทุกคนน่ารักมาก
ใช
แล้วทุกค่นแบบมี character เป็นของตัวเองมาก
ใช่ แต่ถ้าเป็นพี่สาวจีนก็คลิปเดียวหน่อย <laughs> เขาจะเป็นพี่สาวคลิปเดียวหน่อย ขอโทษไม่ได้ไม่ไม่ได้นินทาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วอ่ะหนูไม่แน่ใจห้าโมงเจ็ดนาทีได้ก็อีกสักพักนึงเลยกว่าเราจะเข้าไปเลยประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่าคือในงานจะเป็นยังไง ไป
These feelings can't stop my heart from reeling. Time is slipping through my hands.
สิ่งหนึ่งที่รู้สึกน่าเหลือเชื่อคือ ไม่คิดว่าแฟนคลับ G-IDLE จะเยอะขนาดนี้ทุกคนคือเยอะแต่ก็ไม่แปลกคือถ้าเยอะแล้วจัด Impact Arena ได้นี่คือนี่ถือว่าเจ๋งมากๆอะไรอย่างนี้ ที่สำคัญกว่านั้นคือพี่สาวจีนเยอะมาก คือเดินไปทางไหนก็คือแบบว่านึกว่าอยู่ประเทศจีนหนึ่งที่สังเกตได้จากงานนี้เลยนะก็คือ ที่ถ่าย prop น้อยมากค่ะทุกคน เพราะว่าคือที่พิมเห็นอะคือมันมีแค่ตรงที่มันเป็นโซนของข้างหน้า แล้วก็ที่อยู่ข้างในแค่สองอันเองที่ลองลองแบบเดินทั่วแล้วนะมีแค่นี้จริง ๆ อันนี้งงเลยว่าแบบว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบว่ามันมีแค่นี้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบคนข้างหน้านะตอนเนี้ยที่เขาถ่ายรูปหลักๆอ่ะคือเยอะมาก คือแบบคนแบบว่าต่อคิวกันแบบรันตลอดอะไรอย่างเงี้ยแบบที่ถ่ายคือก็น้อยจริงๆยอมรับเลย น้อยแบบน้อยน้อยจริงหนึ่งที่มันก็มีเหมือนกับแบบให้ถ่ายรูปนั่นคือตรงบูธอันนี้มันจะเป็นบูธแบบโซนอาหารที่เขาแบบมาร่วมกิจกรรมเนาะแล้วก็ คืออย่างที่เห็นตรงเนี้ยเขาก็จะแบบว่ามีให้ถ่ายรูปแบบตามเมนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะถ่ายแบบสามร้อยหกสิบองศาที่พิมพ์ดูใช่ใช่ค่ะทุกคนงานมีแค่นี้นะคะถ่ายอะไรดี
ไม่รู้เลยอะมันมันน้อยมากเลยอะ
กลับไปถ่ายข้างหน้าไหมพี่แล้วค่อยกลับมาอีกรอบนึง
ก็ได้นะ
เอาอย่างนั้นแล้วตอนเนี้ยคือคือมันไม่มีอะไรจะถ่ายแล้วอ่ะ หนูหนูร้องแล้วอ่ะ เหลือสิบห้านาที คือต้องฝากของก่อน สวยแล้ว การแสดงเราเริ่มในอีกเวลาสิบห้านาที ต้องรีบแล้วต้องรีบขึ้นแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้คือน่าจะเหลือเวลาอีกสิบนาทีเองการแสดงจะเริ่ม ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้ เราก็คือต้องวิ่งแล้ว ต้องวิ่งไปแล้ว ไปนี่ได้มาแล้ว
ข้างหลังเป็นแบบนี้
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีโฟโต้ตอนท้าย แต่ตอนเนี้ยขึ้นก่อน <laughs> ถามกับตัวเองนึงว่า เราสู้ชีวิตกี่โมง <laughs> เราสู้ชีวิตกี่โมงเพราะเรา
เอาถึงที่นั่ง
เราจะถึงกินได้กี่โมงเอ้ย เราจะโชว์เริ่มอยู่แล้ว <sighs> โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ มาอยู่กันที่คอนเสิร์ตเรียบร้อย คือจะบอกว่า เฮ้ยใกล้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวให้ดูว่าแบบว่ามันใกล้ขนาดไหน คือถ้าซูมก็ถือว่าโอเคอยู่ นี่ ได้ได้ เห็นอยู่ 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 ขอเมานิดนึงคือมาครั้งเนี้ย คนที่อยากเจอสุดๆเลยคืออูกี้ เราไปเมโซยอน แต่ว่าเราเจออูกี้เพราะว่าพิมเคยไปรับที่เขาที่สนามบิน แต่ว่าตอนนั้นอูกี้เขามาทีหลัง ก็เลยไม่ไม่ได้เจอเขาเลยอะไรเงี้ย แต่วันนี้เราจะได้เจอครบห้าคน ตอนนี้คือแบบแอบตื่นเต้นแล้วตอนนี้ เริ่มตื่นเต้นแล้วเริ่มตื่นเต้นแล้วเริ่มตื่นเต้นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโชว์การแสดงของ G-IDLE นั้นจะเป็นยังไงเนาะคือแบบ ดีใจมากแบบได้มาเพราะว่าพลาดไปแล้วสองงานสองรอบ ก็คือรอบตอนช่วงปี สองพันยี่สิบสอง กับ สองพันยี่สิบสามนะ แต่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นไงเนาะ เจอกันในการแสดง ทุกคนเปิดเอง Lady call me super lady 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 แสดงว่ามันเปิดเอง ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย เราไม่ได้ทำอะไรเลย ใครเปิดเองเด้อไม่เกี่ยวเด้อ เอ๊ะโอ้เปิดเองตื่นเต้นตื่นเต้นมาแล้วตอนนี้
Like I'm fearless, we can't take risk. Back it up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 . Everybody say 나게 너와 이 밤에 너와 이렇게 너와 기다린 너와 시간을 너와 이렇게 너와 어둠 속 red light 시선을 left right 그 위를 건너 시작의 정화 가까이 온다 누가 뭐 겁나 I love you 널 위한 노래를 해 깊게 더 빠지게 라타 I love you 널 위한 춤을 춰 내게 널 갇히게 라타 I love you 라타타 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 날 위해 불러줘 평생 널 못 잊게 라타 I love you. Every day, every night. Every day, every night. What's up, Bangkok? Make some noise!
저희 인사드리겠습니다. พวกหนูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ
하나, 둘 ไอสวัสดีค่ะพวกเรา G-I-DLE ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อมินนี่ลิซ่าค่ะ สวัสดีค่ะนุชมิยอนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนุชโซยานโซเรยาค่ะ
สวัสดีค่ะ นูชื่อโอกิยูวานีค่ะ
สวัสดีค่ะ นูชื่อชูฮวาจูมาดีจูติมาค่ะ น้องชิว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 
I love you baby.
난 맞아 맞아 yeah. 너 hit the klaxon 또 hit the klaxon.
เลยสะใจอีชอยมาก มันได้ปลดปล่อยจากข้อสอบไปเยอะมากเลย <laughs> แต่เพลงโปรดเพลงชอบใช่ไหมแต่ละเพลง โอ้ my god แต่มันลงทีเดียวตูมหนึ่งโอ้ตาย เจ๊มาแล้ว รอ
ชอบฟ้าบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่ได้คุณเธอยิ่งมากมายคำว่าลังลอยอยู่ไม่ไกล ที่ยังมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง
Love was built on shaky sands. Boom goes my heart just breaking. Boom goes my baby still shaking. Boom goes my heart just breaking. Boom goes my baby, no faking. Tell me if it's for real. Our love was never real. I need to know.
ทุกคนตอนนี้คือแบบออกมาแล้วคอนเสิร์ตแล้ว แต่ต้องรอแป๊บนึงเพราะว่าคือคนเยอะมาก บอกเลยว่าวันเนี้ยสนุกโคตรคือแบบสะใจมากคือแบบเราได้ฟังเพลงที่เราอยากฟังคือเพลงที่พิมอยากฟังมากที่สุดของ G-idle เลยคือ Pop Star ไม่คิดว่าเขาจะร้องก็ดีใจมากแบบแบบกรี๊ดลั่นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าคือแต่ละเพลงที่เขาเอามาคือเพลงที่ก็คือฟังกันอยู่แล้วอะเป็นเพลงที่แบบสนุกอะไรอย่างงี้เนาะ เกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพิมพ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนเนี้ยคือตอนนี้ประมาณสามทุ่มแล้ว คือพิมพ์จะมีไปต่อนะคะ ผมพิมพ์ต้องไปที่เชียงใหม่นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงน่าจะพอแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราขอกลับ เดี๋ยวเราขอไปนครสวรรค์ก่อน วันนี้พักแค่นครสวรรค์นะทุกคน ไป ใจเย็นค่ะ
I can't make any more demands. Time is slipping through my hands.